สวัสดียามเช้าครับวันนี้อยู่ที่ตลาดเสนานะครับวันนี้จะมา ซื้อของตามรายการนี้ นะครับร้านนี้กับเงิน 1,000 บาทดูว่าจะใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็มันจะพอไหมก็ดูแล้วน่าจะไม่หมดนะเพราะว่ามีกะทิ2 โลมะเขือพวงโลนึงโหระพาครึ่งโล พริกชี้ฟ้าแดงครึ่งโลยอดมะพร้าว1 โลกระชาย2 ขีดน้ำพริกแกง1 กิโล เมนูนี้น่าจะเป็น แกงเนื้อหรือไม่ก็แกงป่าเพราะว่าไม่แกงป่าแล้วมันใส่กะทิดิน่าจะเป็นแกงเนื้อ มะเขือพวงเพราะเมื่อคืนนี้ พ่อได้หั่นเนื้อไว้ประมาณ3 กิโล เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดไหม ตอนนี้ตลาดเงียบมากขับรถมาโล่งมากเลย เราจะไปซื้อฝั่งกะทิกับพริกแกงอยู่ตรงกลางซอยกลางนะครับมีปลาด้วยปลาหมอตัวใหญ่มากเลย ตลาดครับก็เป็นตลาดสดยามเช้านะครับ ติดตาม กิโลเลยครับผม มีเจอนะครับที่พริกแกงเราดูร้านก่อนครับว่าจะซื้อร้านไหนมั่ง ผักราคาอยู่ฝั่งนี้นะครับเข้าไปซอยไหน เดี๋ยวมาซื้อร้านนี้นะครับ แกง
นี้ถ้าหนูดูได้หนูดูมาเลย
ร้านนี้เลยจ้า พริกแกงปักใต้นะครับ เอาพริกแกงเผ็ดโลนึงครับกะทิ2 โล
กะทิแกง2 โล
จ้า
กะทิแกง2 โล
จะสั่งของแม่ค้าไปแล้วนะครับตามรายการนี้ นี่ พริก2 โลพริกแกง โอเคเดี๋ยวมาเอานะครับ พามาฝั่งผักกันนะครับจะมีผักที่เรารอเลือกอยู่เยอะมากเลย เอามะพร้าว นี่ครับฝั่งนี้นะครับร้านป้านี่ครับ ต่อไปเราก็จะเป็นรายการ พริกชี้ฟ้าแดง โหระพา ถั่วละพาครึ่งโลอย่างนี้พ่อเกตมานะ อันนี้ยอดมะพร้าวขายยังไงครับถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย ครึ่งโล เอาโลหนึ่งโลหนึ่งก็ต้องถุงเนาะ อันนี้โลหนึ่งแล้วก็โหระพาครึ่งโล พริกชี้ฟ้าแดง อันนี้เอาเท่าไหร่วะเนี่ย พริกชี้ฟ้าแดงครึ่งโลครับ แล้วก็โหระพาครึ่งโล กระชายซอย มีไหมครับ กระชายซอย2 ขีดจ้ะ โอเครายการครบแล้วนะครับนี่ เช้าอากาศก็ดีนิดนึงวันนี้คนเงียบเงียบเนาะ ไปไหนกันหมดไม่รู้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ไม่มีคน
ไม่มีคน
วันนี้ไม่มีคน
นี่ก็รายการนะครับที่สั่งไปทั้งหมดเลยยามเช้า
คน เงียบ
เงียบไหมตลาด
บอกเสียงหมูยังบ่นเลยเนี่ย
<laughs> ราคายังหมดเลยครับคนเงียบมากเลย
ยังบ่นเลย เงียบมาก
รายการนะครับวันนี้ก็เงินเหลือประมาณ300 บาทนะครับ ก็ได้เมนูนอกรายการด้วยก็มีอันนี้มีกะทิ นะครับที่ได้กะทิ นี่อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกดอกชิ้นเนื้อนะครับแล้วก็มีของตามรายการที่ก็สั่งมา ก็ประมาณนี้ครับ700 บาท ข้าวเช้า ก่อนไปก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดให้นายช่างปิ๊กด้วยนะครับกดหัวใจกดไลค์ให้กันด้วย